สรุปคือมันเริ่มตั้งแต่ยุคประชาธิปไตยครึ่งใบเป็นต้นมานะครับแล้วตอนนี้ก็กระจายจากระดับชาติไปสู่ท้องถิ่นนะครับก็คือการเลือกตั้งในท้องถิ่นก็พบปัญหาความรุนแรงเช่นกันนะครับความรุนแรงหลังการเลือกตั้งในรูปแบบประท้วงเพิ่งมาปรากฏหลังปี 2544 ซึ่งอย่างที่ผมบอกคือเป็นการประท้วงที่สงบนะครับไม่ได้นำไปสู่ความรุนแรง และความรุนแรงกระจายตัวไม่เท่ากันทุกพื้นที่นะครับความรุนแรงบางจังหวัดมากกว่าบางจังหวัดและเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านความรุนแรงของไทยอยู่ในระดับที่ปานกลางนะครับก็คือว่านะครับเราดีกว่าฟิลิปปินส์แต่ก็ยังแย่กว่าอินโดนีเซียนะครับรูปแบบหลักคือการลอบสังหารโดยการยิงโดยมือปืนรับจ้าง 90-95% การระเบิดก็แทบไม่มีนะครับการกราดยิงในที่สาธารณะก็ไม่มีนะครับสรุปว่าเป็นความรุนแรงแบบมีเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงมากๆและขอบเขตจำกัด นะครับแล้วก็เป็นความรุนแรงโดยปัจเจกบุคคลมากกว่าจะเป็นความรุนแรงแบบมวลชนแบบม็อบนะครับ แล้วก็ นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างการเลือกตั้งปี 2550 ที่บุรีรัมย์มีการให้ใบแดงของนะครับนักการเมืองจากพรรคพลังประชาชนทั้งเขตให้ใบแดงยกจังหวัดเลย3คนนะครับชาวบ้านก็ไม่พอใจมากออกมาประท้วงแต่เนี่ยครับดูบรรยากาศการประท้วง เป็นแบบนี้นะครับฉะนั้นผมว่าเราอย่าเพิ่งไปตกอกตกใจเกินเหตุนะครับกับไอ้ความรุนแรงหลังการเลือกตั้งที่จะประท้วงผลการเลือกตั้งนะครับ ถ้าไม่มีเหตุอะไรก็นะครับเป็นการแค่ออกมาใช้สิทธิชุมนุมโดยสงบ นะครับ อันนี้ผมเอาโปสเตอร์มาให้ดูเฉยๆว่าที่ผ่านมาเนี่ยผู้กระทำการหลักของไทยเนี่ยเวลาก่อความรุนแรงก็คือมือปืน นะครับเนื่องจากว่าทำมือปืนมันระบาดนะครับในเมืองไทยเนี่ยมือปืนหาง่ายนะครับจะมือปืนแบบคุณสรพงษ์ก็ได้ในยุคโบราณนะครับหรือล่าสุดนะครับมือปืนเกย์ให้บริการด้วยนะครับอย่างโปสเตอร์กลางเนี่ยนะครับนั้นตลาดความรุนแรงของเราเนี่ยนะครับเรามีบริการหลากหลาย ลักษณะความรุนแรงการเลือกตั้งของไทยนะครับฉะนั้นช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดก็คือช่วงนี้นะครับนับตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไป พื้นที่เสี่ยงก็คือพื้นที่ที่ไม่มีใครผูกขาด สูสีกันนะครับกับพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์ของความขัดแย้งที่รุนแรงในครั้งก่อนๆนะครับจังหวัดที่มีซุ้มมือปืนเยอะอาจจะไม่มีความรุนแรงเสมอไปอันนี้เป็นมายาคตินะครับที่เราชอบไปบอกเพชรบุรีไปอะไรเงี้ยไปจับตาจังหวัดที่มีซุ้มมือปืนมันไม่จำเป็นเพราะว่านะครับมือปืนเดี๋ยวนี้ส่งออกหมดแล้วเขาไปทำงานนอกพื้นที่นะครับจังหวัดที่มีความรุนแรงคือจังหวัดที่มีความขัดแย้งกันเยอะๆนะครับไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องมีเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพล หรือซุ้มมือปืนนะครับในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้น่าสนใจนะครับคือว่าที่ผ่านมาไม่ได้พบความรุนแรงที่ผิดปกติไปกว่าจังหวัดอื่นๆคือพอถึงฤดูเลือกตั้งเนี่ยผู้ก่อการผู้ก่อความไม่สงบเขาไม่ได้มายุ่งกับการเลือกตั้งเท่าไหร่ นะครับ ทีนี้จังหวัดเสี่ยงที่ผ่านมานะครับจากการเลือกตั้ง10 กว่าครั้งที่ผ่านมาที่เก็บสถิติเนี่ย นะครับภูมิภาคที่รุนแรงที่สุดคือภาคกลางภาคใต้และภาคตะวันออกนะครับในภาคเหนือจังหวัดที่เสี่ยงคือแพร่เชียงรายเชียงใหม่นะครับ ตะวันตกกาญจนบุรีราชบุรี อีสานมีโคราชบุรีรัมย์นะครับภาคกลางเป็นภาคที่เกิดเหตุเยอะที่สุดนะครับลพบุรีพิจิตรนครปฐมนครสวรรค์เพชรบูรณ์สระบุรีกรุงเทพนี่คือกลุ่มจังหวัดเสี่ยง ตะวันออกคือปราจีนบุรีชลบุรีฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็ใต้นครศรีธรรมราชนราธิวาสยะลาพัทลุงสงขลา เอาเฉพาะการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับที่ผมเริ่มเก็บข้อมูลเนี่ยเราเริ่มพบเหตุรุนแรงตั้งแต่วันที่2มีนาคือตั้งแต่ก่อนยุบสภา นะครับก็เริ่มมีการใช้ความรุนแรงล่วงหน้าแล้วกำจัดคู่แข่งที่คาดว่าจะก่อเหตุ ที่คาดว่าจะคะแนนเสียงดีนะครับ กรุงเทพอันนี้คือจังหวัดที่เกิดเหตุนะครับจนถึงวันนี้ กรุงเทพนะครับ4ครั้งสมุทรปราการ4ครั้งราชบุรี3ครั้งนนทบุรี2นครปฐม2เชียงราย2พัทลุงนครสวรรค์นครศรีธรรมราชที่เหลือนี่ไม่มีตัวเลขกำกับก็คือจังหวัดละ1ครั้ง อันนี้ผมไม่นับการทำลายป้ายนะครับเพราะถ้าทำลายป้ายนี่ทุกจังหวัดแล้วตอนนี้นะครับ ถ้าเอาทำลายป้ายนี่ทุกจังหวัดมีปัญหาแต่ว่าเอาเฉพาะจังหวัดที่ถึงขั้นมีการลงไม้ลงมือในการยิงนะครับหรือปาระเบิดนะครับหรือใช้ความแรงชกต่อยกันทะเลาะวิวาท นะครับจังหวัดที่ผมทำสีแดงหมายความว่าเป็นจังหวัดที่เป็นปัญหาอยู่แล้วในการเลือกตั้งทุกครั้งที่ผ่านมา และครั้งนี้ก็มาเกิดอีกฉะนั้นจะพบว่ามันเกิดซ้ำๆนะครับส่วนใหญ่จังหวัดที่มีปัญหาก็จะมีปัญหาต่อเนื่องมานะครับ จนถึงวันนี้เกิดเหตุความรุนแรงที่นับได้จากการเก็บสถิติของผมเอง24เหตุการณ์นะครับมีผู้เสียชีวิตแล้ว8รายบาดเจ็บ9รายอันนี้นับแบบเยอะนะครับก็คือว่าที่บอกเสียชีวิต8รายเนี่ยบางกรณีเนี่ยมันไม่ชัดเจนตำรวจเองหรือจากข้อมูลจากสื่อมวลชนอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้ นะครับหรือกระทั่งเป็นเรื่องชู้สาวแต่ว่าผมนับแบบเยอะไว้ก่อนเพราะบางกรณีคนที่เสียชีวิตเนี่ยก็เป็นหัวคะแนนอย่างชัดเจนให้นักการเมือง นะครับแต่เราก็ยังพบว่าน้อยนะครับเมื่อเทียบกับครั้งอื่นๆนะครับ สรุปแล้วครับหมดเวลาใช้เวลาเกินนะครับสรุปก็คือว่า นะครับความรุนแรงในเมืองไทยอยู่ในระดับปานกลางและควบคุมได้นะครับฉะนั้นอย่าวิตกจนเกินกว่าเหตุนะครับแล้วความรุนแรงในการเลือกตั้งระหว่างนักการเมืองเพื่อเอาชนะกันในการเลือกตั้งเนี่ยสำหรับครั้งนี้เนี่ยยังน่ากลัวน้อยกว่าความรุนแรงเพื่อล้มผลการเลือกตั้งหรือแทรกแซงการเลือกตั้ง เพราะผมคิดว่าถ้ามีการใช้ความรุนแรงเพื่อล้มผลการเลือกตั้งหรือแทรกแซงการเลือกตั้งอันนั้นน่ะจะนำสังคมไทยไปสู่การจลาจลหรือสงครามกลางเมืองนะครับ ฉะนั้นช่วงที่เราต้องจับตาดูคือหลังการเลือกตั้ง ถ้าไม่มีอำนาจพิเศษเข้ามาแทรกแซงแล้วไม่มีการทุจริตเนี่ยผมก็คิดว่าจะไม่มีการประท้วง นะครับ แล้วก็อยากจะเชิญชวนสังคมไทยว่าอย่าปฏิเสธการเลือกตั้งครับการเลือกตั้งไม่ใช่ยาวิเศษแต่ว่ามันเป็นประตูบานหนึ่งที่เปิดออกไปเพื่อแก้ปัญหาอื่นๆต่อไป ถ้าปิดประตูบานนี้เนี่ยใครไปปิดประตูบานนี้เนี่ยผมคิดว่าคนนั้นต้องรับผิดชอบต่อการที่ทำให้เกิดความรุนแรงขึ้นในสังคมไทยนะครับฉะนั้น เรามักจะพูดถึง fail state นะครับรัฐล้มเหลวนะครับก่อนที่จะไปสู่ fail state เนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะเกิด fail election ก่อน คือถ้าการเลือกตั้งมันล้มเหลวเนี่ยมันจะนำไปสู่ปัญหาบานปลายนะครับฉะนั้นช่วยกันทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยบริสุทธิ์ยุติธรรมและสงบ นะครับขอบคุณครับ